วันนี้คุจะมาเปิดเลยเมนูกระโปรงซิมบาน่าสวัสดีครับผมโน้ตสมุทวันนี้คุจะมาเปิดเลยเมนู ฝ่าขี้เมาอย่างเรานั่นก็คือกระโงนึ่งมะนาวรู้ไหมว่าทำไมเราทำกระโงนึ่งมะนาวทำไมครับก็ไอ้เหี้ยเวลาเมาเดี๋ยวครับไปเจียวนะเขาเรียกว่าต่อเวลาชีวิตเรล่นนึ่งมะนาวเออข้าวแดงไม่ต้องทำไอ้ตัดไม่ต้องดูบิลเลย อา่าเราก็แต่ประเด็นคือวันนี้เราจะมาแจกสุดลับไม่ตายที่ทำให้กับผมด้วยนะของมือเป็นเมนูที่พ่อแม่พี่น้องเหล่ากงเหล่ามายันลหลานของมึงกินกันไปบอกโอ้ยเยอะเลยไอ่เนี่ยอย่างแรกที่มึงต้องมีกระพงกงอันนี้เนี่ยอ่ดูว่าทำไ,ไเป็นอย่างงี้ทำไมพี่ก็ใส่ไว้ในหม้อหม้ออะไรหม้ออะไรครับแล้วเราก็ออกมาแต่ไม่ตายเลย ได้กรพงมาก็เอาถ้าเกิดว่าจะกินกระพงนึ่งให้อร่อยอ่ะอย่างแรกมันต้องซื้อปลากระพงเป็นด้วยอยู่นี้มีขายเยอะแยะตามตลาดอย่างยะยะไปซื้อปลากระพงนี่เป็นกระพงตายมาทำบอกเลยไม่อร่อยคือเนื้อมันไม่ปูมันแบนบุบอ่ะล้วน้ําในเนื้อมันมันเลือดมันค้างอยู่เราใช้กระพงตายรสชาติมันไม่ออกมันทำให้น้ำตอนนึ่งมันไม่อร่อยมันไม่แซ่บถ้าปลากรีดไม่ไปแล้วล่ะกรีดไม่ไปแล้วได้เป็นเพว่าปลาต้องแห้งหลังจากนั้นนะครับเอาไก่มาตัดเนือไนี้ก่อนนะ แล้วก็ตัดหนึงข้างในนะเวลาอย่างนี้เราใช้พวกปลาเราใช้พวกนี่ทำง่ายกว่าปุ๊บพอเราตัดหนึงเราใช่ไหอน่งเสร็จใช่ไหมเราหงายข้องมานะต่ตัวบนนี่นะเหมือบนปุ๊บปุ๊บพอเหนือบนเสร็จาทีมก็นี่เลยปุ๊บน้าวันดึงขดแล้วดยัตัตขา กูกูไม่อยากแบบนี้กูไม่อยากให้มือกูเปิดเปื้อนกูเลยกล่าวว่าก,กูจะดึงทีเดียวมันหลดุดรอดไงนะ <c oughs> นี่ไง,งอันนี้คือหลุมขอเขาอันนี้คือกระเพาะเขาที่กูดึงขาดเนี่ยอันนี้คือกระเพาะมันมึงรู้ว่าเนี่ปลา็นกระพงอะไรมึงดูง่ายนะเว้ยเห็นกระพรงตัวนี้ไหมถ้าเกิดเป็นกระพรงแบบไอ้พวกน้ำก่อยอับบ่อเลี้ยงอะในหลักการกระพรงมันจะเป็นสีออกเข่าดำกระพงนี้มันอยู่น้ำเค็มสีมันจะออกเหลืองมันจะไม่ออกเข่าดำ แล้วตอนนี้เวลาที่มันเลี้ยงอยู่ในบ่อดินโดยส่วนมากคะกระพงพื้นมันเป็นน้ําจืดอะกินมันจะค่อนข้างจะอะละกินดินมันติดเนตัวที่เมื่อไหร่ทออกมาเนี่ยมีแต่ไขมันกระพงเลี้ไม่มีนี่กับกระพงวังคูีสัตว์แล้วก็คราวนี้จะต้องตกแต่งตัวนี้กรองกรนหรืออะไรทั้งหมดมันต้องทำให้มันข้างในมันสะอาดนะนะต้องก็อาดีมองแบบนี้ให้มันแบบคลิปๆไปเลยท่านี้ เวลาทำปลาเก๋าอ่ะเราจะทําการปั้งมันอีกอย่างหนึ่งแต่เราทำปลากระพงอ่ะเราจะปั้งมันไม่เหมือนกับการปั้งปลาเก๋าเลยเพราะว่าปลากระพงเนี่ยมันคือองค์มะนาวข้อแตกต่างของปลากระพงกับปลาเก๋าปลาเก๋าเขาจะมีความเด้งเทนเดอร์ไอปลากระพงเนี่ยอุปกรณนี้ที่เราทำปลากระพงเราต้องใส่หม้อไฟตลอดพวามมันพ่นไฟใส่มันอีกสองชั่วโมงมันก็นิ่มแล้วก็ปลาเก๋าแม่งนี่มีเดียโอกคือเกินไปเลยถูกปะเราก็เลยไม่อยากจะเหมือย่างนี้สองเลเราทำเป็นนึ่งมะนาวเลยเราต้องปั้งเป็นแนวนอนเพื่อจะให้ตัวน้ำมะนาวแม่งเข้าน เริ่มการบ้างปครัุขีดให้ลึกนะครับหลักการที่ต้องให้ลึกนะครับเห็นไ,ไหมมันต้องลึกนขนาดนี้เลยนะให้มันลึกกระดูดแบบนี้ยนะเห็นไ,ไหมเห็นไ,ไหมสีขอะมันปลาแบบธรรมชาติอะสีทองอะมันมีความมันในเนื้อมากกว่าไม่ไม่เหมือนกับปลาเล็ปลาเลยครไปพร้อมนะ,ะเดี๋ยวจะไปทำน้ำมะนาวสูตดรเจ็ดดวงดาวให้ดูนะจ๊ะก,ก่อนอื่นตอนนี้ ให้กูไปเดี๋ยวเราเพิ่มพลังเดี๋ยวนีมาซีอุ่นสำอะไรตุ่นอย่าใส่ซีชู่นนะเมนูนี้ห้ามใส่ ผปรของชือรสเนี่ยโดยหลักการเนี่ยโซเดียมกูตามิมันคือตัวที่ทำให้ทุกอย่างแม่งคงมันเชื่อมความเค็มกับความหวานเข้าด้วยกันเพื่อจะให้รสแม่งออกมามมดูวันนี้มันต้องการอะไรแจกเข้าไปมะนาวขึ้นสมองซีไซน์น้ำปลาไปซีกขวาแล้วก็น้ำตาลเข้าอยู่ที่ปลายลุยขอตอนรับประพงเข้าไปสู่สถานที่สร้างความผุกรินให้มันแต่นี่นก,นก,กันไปก่อนตะเกียบหนึ่งใส่ไม้ไปหนึงน่งหรือไม่เราต้องใส่กินมาความร้อนจะได้เข้าไงถ้ามันอยู่ติดอ่ะฝั่งไม่สุก อันเชิญฝาอีร้อนเจ็ดแปดเจ็ดก T T สอสององหนึ่งศูนย์ปิดปิด,ดปิดปิดปิดประกาศได้ต้องบอกไปก่อนดูดูดูถือมาถือมา เดินนมาเดินนมาวาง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 ไอ้นาฬิกาใช้งานได้ดีจริงๆเลยเห็นยังเนี่ยกระเพาะปลาสดเนี่ยมันคือถุงลมเห็นนิยางตอนแรกม,มันขา,ขาวๆเลยปะมันกลายเป็นกระเพาะปลาสดมันมึงแดงนี่คือตับมันถูกไหมดูน้ำเนี่มีไขมันเต็มหมดเลยมาเนี่ยอัดแน่นไปด้วยไขมันอันนี้กูดีไซน์ไปเองใบโน้ตตกกระโดะโดเลยนะ <laughs> อะไรนะเออไม่มีอะไรกูตั <laughs> ้งชื่อกูเลยยานี่มั้งนิ่มเกินพ่อโอ้ผมจะละลายแล้ว มานี่กูดีไซน์มานี่กูดีไซน์เองเอานะดีไซน์จานเนี่ยมาที่ใบเลยนะใบอะไรนะใบโน้ตตกกระโดดอะไรปบบนี้ยายกมาความของม,ามาางันสูงสุดของมันนะเว้ยมึงคืต้องทำให้หาจานใบนี้ไม่มีน้ำของปลาหลงเหลืออยู่เว้ยถ้ามันไม่มีน้ำของปลาหลงเหลืออยู่กูบอกเลยว่าแม่จะเป็นกระพงที่อร่อยที่สุดที่มึงเคยแกะ น้ำแซ่บเล็กน้อยเอาเอาวนี้ผสมเครื่องปรุงมาก่อนเลยเว้ยลงมาก่อนเดี๋ยวทำให้ดูก่อนไม่ไม่ไม่อยากไปใส่นู้นไงเดี๋ยวพวกมึงแบบหาว่ากูกา้าวสูตรกันอีกอ่ะใส่แล้วนี่มาขี้ลงไปตอนหนึ่งพริกี้หนูรักความเผ็ดใส่เยอะเยอะพริกแดงใส่น,นิดหน่อยพริกแดงอ่ะเยอะมากกุ้ลูกมันแบบนี้เอาแบบนี้ม,มุ้งให้ดูเลยมะนาววันเดือนปีน้ำมาวัน เกลือตุนตันแล้วก็ไปเกลือลงไปอะอย่างนี้เดล๋ยวต้องใส่ถ้าเกลือไม่ใส่ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เกลือเนี่ยปัญหาหลักคือรสชาติมันจะไม่จีจาดเว้ยถ้าเราใส่เกลือลงไปรู้ป่าว่าทำไมเรา ต้องปรุงอย่างนี้นก,ก่อนหลักการนะถ้าเกิดว่าีพวกมะนาวกดโดนความร้อนนานๆปุ๊บอะสิ่งที่แม่งเกิดขึ้นคือรสชาติมันจะมันจะไม่มีความแบบสดชื่นอ,อยู่คือพอมันอุ่นร้อนปุ๊บมึงต้องเสิร์ฟไปเลยอย่างเงี้ยกูก็เลยพยายามจะทำให้มพงดูแบบนี้พร้ปกติกูทำในหม้อนะแต่กูทำเร็วมากใช่ไหมแล้วพวกมึงก็ด่าว่ากูกักสูตรไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้างอีกแดกเข้าไปเนี่ย าลงมาดเลยลูกกินดยแค่นี้ที่เดี๋ยวก็ตกแต่งแล้วก็ตกแต่งก็แล้วแต่อารมณ์แล้วเรามาใส่กระเทียมนะจับลุยปลาดึงมะนาวพร้อมขึนโต,ต๊ะแล้วคับ ไม่ไมีเหมือนเดิี่เพื่อนูอันนี้ลูกพี่อันพี่ญ่อันนี้ตัวอันนี้เราบอก่ันป่วยมาเีวทำตัวคนดีในฐานะสื่อจเลยเย็ดแม่กินเลยเหรอกินเลย่ไปกิ้าเดี๋ยวผมไม่ผมอะไรเดี๋ยวไปกินน้ำที่เผ็ดนะที่บอกไม่แดกเผ็ดอะไรโรกนลยน้ำไม่เผ็ดหรอกเปรี้ยวเค็มอร่อยไหมอร่อยๆมาเนี่ยเนื้อแม่งใสอ่ะเน่ อร่อยไหครับอร่อยครับเรื่อนุ่มรู้แต่กทุกคนเป็นยไงเป็นไงเฮ้ยเป็นที่เป็นี่อะไรเผ็ดจะดูจะดูความสดสดไม่ได้สดจริงเผ็ดไหมไม่เผ็ดเปรี้ยวไหมนี่สอ๋อเด็กยก่อน กนแรงมันเลยอยากแด่เลยมึงอะมึงขุยหมึงก็แด่ไอ้จำข้าพหน่อยสันไอ้ที่นี่เห็นไมได้เห็นแล้วก็ถือล้อดเนี่มันปผามัน่อไเอาด้อเนีชิมดิไอซันล้เอาไวยเนี่ยเป็ไงเป็ไงต้องตัโอรยมนี่ไม่ตัดเพิ่งรู้เนี่ยตุดเดือ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสต c r i ครให้กับจ้าสุี่รักซิวติ <See you. S 2> ๊กต็อกด้วลยลืมลืมพี่บอกว่อนแล้วถูกต้องเขาบอกว่าอย่าลืมฝากไปดูติกต็อกด้วยซิว